รักกันนะรักกันนะเรารักกันนะเนี่ย แค่นี้ พออาจารย์นั่งก็ตอบตอบตอบ
โอ้ย
อุ้ยอันนี้น่ากลัวแบบนี้น่ากลัวอย่ามาแบบนี้ในฝันนะ
เรื่องแค่นั้นแหละ เฮ้ยพอแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่รถไปหาเพื่อน มึงกดลิฟต์ดิ แล้วเราพูดกูมึงได้ปะวะ
ไม่ได้ ไม่ได้
ไหน
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ๋อได้
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ไม่มี
กูไม่รู้ เฮ้ยอย่าพูดกู ข้าไม่รู้
โอ้ไม่เห็นชินเลย
ไม่ชินเลย
ฉันไม่เคยรู้คุณ
ไหนจอมพจน์มันเอารถไปจอดไว้ไหน
เดี๋ยวจอมพจน์จอดไว้ในจอดธนกิจ
หรอ
เฮ้ยเราพูดอย่างนี้ดีกว่าจอมพจน์กับธนกิจ
เดี๋ยวดูไอ้กล้องถือดิ
แล้วธนกิจตั้งใจไม่เอามาไงดูของกัน
ตอนนี้เราอยู่บนรถแล้ว เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะกำลังจะไปหาดีเจ เซเว่นไหลแม่ทำไม
แม่ซื้อของกินหิวข้าว
กี่โมงแล้ววะ
มันบอกอะไร8:30เลย
8:30คืออะไร หมายความว่าอะไร
มันคืออะไรบอกเราจะออกจากที่8:30นะ
ใช่ใช่ใช่
เอาพวกนู้นเหรอ
ใครพวกไหน
ไม่ มันหมายถึงอะไรวะ
แก๊งที่ไปอ่างทองแล้วเปล่าออกจากตลาด8:30เปล่า
ตลาดอะไรวะ
เอ้าไอ้พวกมันเคยรู้ที่ไหนบ้างเนี่ย เราพูดคำหยาบได้ไหม
ไม่รู้
นี่ดีเจสมาชิกเรามาถึงแล้ว อันนี้เราชื่ออีกอันนี้ชื่อกล้องอันนี้ชื่อจอมอันนี้ชื่อแร็ก นั่นแหละแนะนำเสร็จแล้วสมาชิก โอ้ยปวดแขนปวดแขนปวดแขน เนี่ยเรา
เหมือนไอติมนั่นน่ะไอติมโยเกิร์ตอะใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะ ไปบ้านแบงก์ก่อน เอารถไปเปลี่ยน แล้วก็เดี๋ยวจะไปอ่างทองกัน
จะแวะเซเว่นก่อนด้วยครับ
เซเว่นที่ไหน
มากเลย
แป๊บนึงไม่มีมือกดกุญแจรถอะฝากซื้อให้ ไม่วันนี้มันเป็นเซลฟี่อยู่ ตอนนี้เราถึงบ้านแบงก์กันแล้วใช่ไหมดีเจ ผมมึงต้องย่อขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ไม่เท่าไหร่
เดี๋ยวไปหวัดดีพ่อแบงก์ก่อน เพราะว่าเราจะเอารถพ่อแบงก์ไป โอ้ยดีเจไม่มีรถ
จะได้เห็นต้องสวยไหม
ไม่
ต้องจะรอ จริงนะต้องรอดูแผ่นกล้องดูดิ นะยิ้มกระชากใจครับ
เราตอนนี้เราเอารถพ่อแบงค์ออกมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่อ่างทองกัน เราจะไปที่ชุมชนบางเจ้าฉ่าใช่ อยู่ตำบลบางเจ้าฉ่านั่นแหละเขาเป็นชุมชนแบบว่าเรียนรู้วิถีชีวิตของคนในชุมชน เราก็จะไปทำจักสาน
กินกระท้อน
เออใช่ไปกินกระท้อนด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะไปป้าปุ้มที่เป็นนวดแผนไทย
แล้วนวดไปเนี่ย
น่าจะได้นวดนะ
จริงปะเนี่ย
ไม่รู้อะ
หนักเลยนวดนวดจริงนะ
น่าจะจริงเพราะว่าป้าปุ้มแกเป็นคนสอนนวดไง เออนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อ่างทอง
ไม่หมายถึงว่ากูอะโดนนวดหรือว่ากูต้องไปนวดเขา
กูไม่รู้ว่ามึงโดนนวดหรือเขาหรือเราไปนวดให้ใคร แต่ว่าเขาจะสอน
นวดอ่ะเดี๋ยวกูลองให้ ไอ้ที่สาระเลย
เออกูอยากนวด
อยากนวดเหมือนกัน
เออ
แล้วก็ไป กินกระท้อน
ใช่ไปกระท้อน
แล้วกระท้อนมันเป็นยังไง
มึงไม่เคยกินกระท้อนจริงเหรอ
ไม่เคย
ใช่มันก็ดีไงแล้วลูกกระท้อนขึ้นมา แล้วแหละ
เออเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวพาดีเจไปดูว่าลูกกระท้อนเป็นยังไง
ไม่ให้ช่วยฉันใช่ไหม
เอาเงี้ยเอาเงี้ยเอาไม่ขอดมขอดมก่อนไง ไม่คือขอดมก่อนแล้วเดี๋ยวให้
ทางแล้วนะจ๊ะทุกท่าน เจอกันอ่างทอง
ไอ้จอมันเข้าใจว่ามันเลิกเนี่ย
เอาโบกมือสิไอ้เหี้ย
ครับกูด้วย
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ชุมชนบางเจ้าฉ่าแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านของครูออสค่ะครูออสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวให้ครูออสพาเดินชมผลงานในบ้านค่ะว่า
ได้ เดี๋ยวเริ่มจากวัตถุดิบก่อนวัตถุดิบก่อน
ได้ค่ะ
คือตรงนี้มันจะเป็นวัตถุดิบที่ใช้แต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะมีไม้ไผ่ที่ใช้เป็นหลักใช่ไหมครับแต่ว่าพอไม้ไผ่อะมันจะใช้อยู่สองประเภทประเภทแรกคือไม้ในชุมชนก็คือไม้ไผ่สีสุก ก็มันจะมีขึ้นอยู่ตามริมแม่น้ำแล้วก็จุดเกิดของที่นี่ทำไมต้องทำจักสานด้วยเพราะว่าในชุมชนของบ้านเจ้าชายเนี่ยเป็นชุมชนที่ติดแม่น้ำน้อย
อืม อืม
แล้วก็จะมีต้นไผ่ขึ้นอยู่ตามริมแม่น้ำน้อยเป็นจำนวนมากชาวบ้านก็เลยดัดแปลง เอามาทำเป็นของใช้ในครัวเรือนก่อนยังไม่ได้ทำพวกงานจำหน่ายนะครับเป็นพวกเครื่องมือหาปลาพวกของใช้ในครัวเรือนอะไรประมาณเนี้ยตอนหลังมันมีความต้องการจากภายนอกข้างนอกเยอะก็เลยชาวบ้านน่าจะเป็นรายได้ที่ เสริมขึ้นมาจากการทำนาทำเกษตรอะไรนะครับก็เลยผลิตเป็นของเป็นเครื่องจักสานเพื่อจำหน่ายแต่ว่ายังเป็นอาชีพเสริมอยู่รายได้ยังไม่ได้เยอะเพราะมูลค่าราคายังถูกอยู่อะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ต่อมาก็มีการเป็น มันเหมือนมันจุดเกิดที่มาเริ่มขายด้วยก็คือว่าต่างคนต่างทำพอคนต่างทำปั๊บมันเกิดปัญหาคือราคาถูกกด จากคนกลางในประมาณนั้น
แย่งกันค่ะ
ใช่แย่งกันขาย แล้วก็เราไม่ได้มีเรื่องการตลาดเข้ามาด้วยเราก็ขายกันไม่ค่อยเป็นอย่างเงี้ยให้เท่าไหร่ก็ต้องยอมขายแล้วก็
อืม
เลยเฮ้ยน่าจะรวมกลุ่มนะก็เลยเกิดการรวมกลุ่มตั้งแต่ปี 2515
อืม
โดยหน่วยงานราชการเข้ามาก็คือสำนักงานพัฒนาชุมชนเข้ามา พอการรวมกลุ่มไม่ได้รวมกลุ่มเพื่อขายเดียวรวมกลุ่มการพัฒนา พอรวมกลุ่มพัฒนาก็เกิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์จาก ราคาที่มันเป็นแค่หลักสิบก็มาสร้างมูลค่ากลายเป็นหลักร้อยมันทำให้พอราคามันสูงขึ้นเราก็เน้นคุณภาพเน้นความละเอียดเน้นความประณีตเข้าไปแล้วก็ทำให้เกิดมีชื่อเสียง ดังเพิ่มขึ้นแล้วก็หน่วยราชการก็เอาไปออกตลาดข้างนอกแล้วก็ออกสื่อด้วยอะไรประมาณเนี้ย
อืม
จนประมาณปี 2525 เป็นต้นไปอ่ะชื่อเสียงที่เนี่ยจะดังมากแต่ว่าจักสานที่เนี่ย คือมันทำมานานมากทำมาไม่ต่ำกว่า100 ปีแต่ยังไม่ได้มีชื่อเสียงนะครับ
อืม
จนจักสานที่เนี่ยพอมีชื่อเสียงก็ถูกคัดเลือก บรรจุเป็นคำขวัญจังหวัดอ่างทอง ใช่นามัปัจจุบันก็ยังใช้คำว่าโด่งดังจักสานอยู่ในคำขวัญจังหวัดอ่างทองก็มาจากชุมชนที่นี่ครับก็คือวัตถุดิบหลักก็คือไม้ไผ่นี่แหละครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือมาจากไม้ไผ่ที่เป็น
ใช่ ใช่แต่ตอนหลังอะมันใช้ไม้ไผ่อยู่สองประเภทก็คือไม้ไผ่พื้นที่คือสีสุกแล้วก็
ยาวๆเลยใช่ไหมคะ
นำเข้ามาด้วย
อืม
นำเข้าจากต่างจังหวัดเข้ามาก็เป็นไม้ไผ่นวลมาผสมกันแต่ในหนึ่งตัวผลิตภัณฑ์มันจะมีไม้ไผ่สองประเภทรวมกัน
แล้วสองประเภทนี้ต่างกันไหม
อืม
มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันข้อของไม้ในพื้นที่ก็คือข้อดีคือ ความเหนียวความแข็งแรงจะดีกว่าแต่ข้อเสียคือป้องมันสั้น
อืม
แค่ ไม่เกิน40 เซนประมาณนี้แต่ว่าที่เอาเข้ามาผสมคือไม้ไผ่นวล
อืม
มันจะอยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศไทยเรา ข้อดีคือป้องมันยาวป้องยาวมากแล้วเวลาเก็บงานสานงานมันทำละเอียดได้มากกว่า อันนี้ก็ระดับประเทศ อันนี้ใช่อันนี้จักสานแนวร่วมสมัย อันนี้ประกวดศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านไทย
อืม
อันรางวัลนี้ก็คือการประกวด เหมือนประกวดเอาจักสานทุกอย่างรวมกันเลยไม่แยกประเภทนะเอามารวมแข่งกันไปเลยเนี่ย มันก็จะมีการประกวดจักสานผ้าทอแล้วก็เครื่องปั้นดินเผาแยกกัน3ประเภท
อ๋อ
แต่จักสานเขาอยู่จักสานเนี่ย แล้วประกวดปีแรกด้วย
อืม
เหมือนว่ามีโครงการจัดปีแรกด้วยอะไรเงี้ยก็เลยโครงการนี้มันเป็นที่จริงอ่ะเป็นจุดนำร่องของบริษัทไปรษณีย์ไทยแล้วก็วัฒนธรรมแล้วก็ไทยเบฟ
ปีแรกได้เลย
แล้วเหมือนว่าบริษัท ไปรษณีย์ไทยอ่ะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานสแตมป์นานาชาติ แล้วก็คนที่ได้รางวัลเนี้ยจะถูกมันอยู่ในสแตมป์ไง ในสแตมป์ก็เลยของพี่เลยได้ไป แต่ว่าเป็นประเภทแนวร่วมสมัยเขาจะมี2ประเภทคือแนวดั้งเดิมกับแนวร่วมสมัย
เอออันนี้ที่ได้ใช่ที่เป็นกระเป๋าป่ะครับ
ไม่ใช่กระเป๋า
หรือไม่ใช่ไม่ใช่
กระเป๋ามันจะเป็นแค่ใบประกาศ ใบประกาศแล้วก็ อันนี้ที่บอกสุดยอดโคมลอยไทย
อืม
อันนี้สุดยอด
อืม
แล้วตอนหลังก็เป็น ประกวดของส่งเยาวชนประกวด
อ่า
อ๋อ
พอส่งเยาวชนประกวดมันจะมีหมวดของ การงานอาชีพเราเคยเรียนปะ
เคยครับ
เรียนค่ะเรียน
เราเคยเรียนมันจะมีศิลปหัตถกรรมใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะมี
แล้วหมวดการงานอาชีพอ่ะมันจะมี ประกวดจักสาน
อืม
อ๋อ
พี่ส่งเด็กนักเรียนส่งอ่ะตั้งแต่ปี51 51ได้แชมป์ประเทศไทยเลยระดับชาติเลยนะ
ว้าว โอ้โห
ไม่ได้มันจะมีเมื่อก่อนมันจะมีเขตจังหวัดแล้วก็ภาคใช่ปะ
เป็น ระดับ ใช่
แล้วก็เป็นระดับชาติเมื่อก่อนอย่างเงี้ยนี่ก็ได้จากเริ่มปีแรกได้เลย
อ๋อ
เหมือนเดียวจบ
ได้ณปัจจุบันนะแข่งมาถึงปัจจุบันนะ น่าจะได้ประมาณ ที่หนึ่งเฉพาะที่หนึ่งนะ ถ้าเป็นระดับชาติเกือบ20
โอ
โห้
แต่ถ้าเป็นแบบรวมหมดเลยภาคเพิ่มตอนนี้มันเป็นภาคอะประมาณเกือบ50
อืม
ปีที่แล้วปีแรกมันมีแค่เขตมันไม่มีไปต่อแล้ว เขตอะปีแล้วส่งไป14ทีม ได้ที่หนึ่งหมดเลย
โห
โอ้
ไม่มีตกเลยปกติมันจะมี
โหดมาก
ปกติมันจะตกบ้างตกแค่ประมาณ 2-3 ทีมปีแล้วคือไม่พลาดเลยสักทีม14ทีมเด็กได้หมดเลยประถม
โอ้โห
อันนี้
อันนี้3 ชั่วโมง3 คน
3 ชั่วโมงสามคน
เนี่ยมันถึงได้รางวัลไงเพราะว่ามันเน้นมันความ
โห
ละเอียดเลย
อันนี้รุ่นเล็กสุดอะ
สวยมาก
สวยมาก
แต่ดูเส้นต่อกับเด็กไปแข่งอะนี่ฝีมือเด็กหมดเลยนะ
โอ้โห ละเอียดมาก
และการใส่ชื่อเห็นปะมีใส่ชื่อโรงเรียนด้วย อันนี้เด็กหมดเลยบางโรงเรียนวัดบางป่า เนี่ยต้องแข่งกันถึงระดับเนี้ย
โห ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราก็เสร็จจากบ้านครูออสแล้ว ถ้าเกิดใครที่อยากมาเรียนรู้เรื่องการจักสานแบบว่ามาดูผลงานมาอนุรักษ์แบบเนี้ยคือ ตอนนี้มันก็เริ่มจะหายไปแล้วใช่ไหมที่อาจารย์บอกอ่ะเออใครอยากมาเรียนรู้ก็มาได้ที่บ้านครูออสชุมชนบางเจ้าฉ่าเดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ไว้ให้ข้างล่าง
ใช่
โอเคปะเดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อ
ฮัลโหลครับ
ลำไยกลับแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
มาเอาอะไร
ก็มา เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรเกี่ยวกับเรื่องการนวดแผนไทยของป้าปุ้มค่ะว่าแบบป้าปุ้มเริ่มทำตั้งแต่ตอนไหน ทำไมถึงทำอะไรอย่างนี้ทำแบบว่านวดยังไงบ้างอะไร
ทำไมถึงป้าปุ้มถึงได้มาอยู่นวดแผนไทย
ใช่
เมื่อก่อนทำอะไรอยู่
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนเป็นอัมพฤกษ์อยู่ เป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้ รักษาตัวเอง รักษาตัวเองที่ตัวเองเนี่ยเดินไม่ได้เพราะว่า1 ปี เราทำสวนอยู่แล้วจะงูมาไล่กัดเราพอเวลาเราเป็นขึ้นมาเราไม่เดิน2 ปีเต็มๆสมัยก่อนไม่มีการนวด ไม่มีการนวดมีแต่หมอตำแยที่จะเกิดลูกออกลูกเท่านั้นแต่จะมาดูแลเรื่องนวดเรื่องสุขภาพ นวดแผนนวดช่วยสุขภาพนวดรักษาเนี่ยมันไม่มี หนูเห็น นวด อันนี้ไหม เก้าอี้มหัศจรรย์ ทำไมป้าทำได้ทั้งที่มีเด็กอยู่ข้างหลัง เห็นไหม ถ้ามันออกมา หนูลองพิมพ์มาที่ YouTube พิมพ์ว่าป้าปุ้มเลย มันออก YouTube เยอะมากออกต่างจังหวัดแล้วก็ออกต่างประเทศเยอะมากเลย อ่ะหนูเอามือมาให้ป้า อ่ะเอามาเถิบมานิดนึง เนี่ยอย่างแขนไม่มีปัญหาอย่างแขนมีปัญหา มันไปไหน เห็นไหม รักกันนะรักกันนะเรารักกันนะเนี่ยแค่นี้ก็ ไปไหม มันไปปลายนิ้วเลย เนี่ย
เออตากล้องอยากลองครับ
อ๋อเป็นนี้
เฮ้ยมันไปแล้วเดี๋ยว
เจ็บนะ
ยังไม่มีวันเป็นอัมพฤกษ์
เริ่มเจ็บเริ่มเจ็บ
เฮ้ยตากล้องอยากลอง
ต่อขึ้นเหรอ
มัน
จริงเหรอ
เออมันโฟ
ไปดีเจ
เอาแว่นตาออก
ครับ
จิกจีจิกจี
โอ้โหตะกร้าบนนั้น ถือ โอ้โหตะกร้าบนนั้นน่ะ นู่น เนี่ยซ้ายมือแหละนั่นน่ะตะกร้าแหละโน่นโน่นขวามือโน่น ตะกร้าตะกร้า ตะกร้าน่ะ เออเอามายกมา
โดน
แต่นั่งหน้าคอมบ่อยจะปวดหลัง
นี่นั่งหน้าคอมบ่อย
ตอนนี้อายไม่กล้าออกกล้อง
มา
ไป โดนหมดแล้วทุกคน เหลือเองละ
หลังอีกหน่อย
เมื่อทีแฟนเก่าสัมผัส
อุ้ย พูดอะไรอะเราออกคลิป
มันก็
อุ้ย มีอุปกรณ์มีอุปกรณ์
พออาจารย์นั่งก็ตอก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 
โอ้ย
ว่าไม่เจ็บ จับหัวตัวเอง
เป็นไง ทำเลย ฮะ
ใช่ไหม Very good.
ดีกูที่หนึ่ง
Number one
ที่หนึ่ง
ครับ Number one massage Number one massage
ที่หนึ่ง number one number one
<laughs>
Number one massage.
Thank you very much.
Thank you, thank you.
แล้วถ้าหนูไปแล้วก็ขอให้กลับมาใหม่ก็ see you again นะจ๊ะ
ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
จ้า อีคือพอทาตรงไหนแล้ว มันได้
จังหวัดอ่างทองร่วมทำบุญบูรณะหินทองทาองค์พระใหญ่ 2,000 บาท ทาองค์พระใหญ่ 2,000 บาทต่อกระบอกทางวัด
มนุษย์ชอบตกปลาตกกุ้งแข็งเต่า
ได้แก่ พระสมเด็จกรุเก่า
นั่นพระสมเด็จอีกแล้วเดี๋ยวกูก็ซื้อซะ
ปฏิทินรุ่นแรก
เออ
วางเพลิงตามสถานที่ต่าง
ชอบวางเพลิงตามสถานที่ต่างๆ เล่น PUBG แล้วไปเผาบ้านคนนี่นับไหมกับเล่น Minecraft แล้วไปเผาแบบหมู่บ้าน NPC อย่างนั้น
พระพุทธมหา
เออ นี่เพื่อนๆทำอะไรกันจ๊ะ
กำลังสำนึกบาปที่ได้ก่อมา
อ๋อ
ก็คือเรารู้แล้วว่า
จังหวัดอ่างทอง
สิ่งไม่ดีที่เราทำพอเราตายไปเราก็จะมีบาปติดตัว
ไม่เห็น
ก็คือเราไม่ควรทำบาปไม่ควรทำความชั่วนั่นเอง ก็คือควรบอกปฏิภาณเป็นเรื่องแรกเลยเรื่องนี้ เพราะว่าเป็นคนที่ช่วยที่สุดในกลุ่ม ไม่ควรจะระวังตัวเองไว้
รู้ที่ไหนว่า
ตายจะได้ไม่
รักสัตว์แค่ไหน
เออดูธนกิจนั่งลูบแมว เห็นตัวเองไหม
อุ้ย อะไรนุช
โหทำไมเสียงเข้มจังอะ
อ๋อมีไข่ไหมเนย
ไม่ใช่แฟนของพี่เทปเปล่า
อุ้ย
กลัวกลัวกลัว
ถอยเลยอ่ะโอ้โห
แมวยังกลัวเลยอะ
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม
ร้อนเนาะ
ป่ะ
เออรอไอ้
นี่ เป็ด
ไหน ไม่
เนี่ยเป็ด
แพ้ถ่ายกล้องทำไมเอาไม่ใช่
เนี่ย อุ้ยอันนี้น่ากลัวแบบนี้น่ากลัวอย่ามาแบบนี้ในฝันนะ
กระทะทองแดง
กลัวกลัวกลัว
ไม่กับไอ้กล้องเองไม่แปลก
<laughs> ไปยังเหรอ
คนละขับเริ่มไม่ไหวแล้ว
คนละขับง่วงละปาปาปาเดี๋ยวคนขับขับไม่ไหว
แต่อีกขับกลับเมืองทองนะ
จ้ะก็รถกูกูก็ต้องขับกลับสิ ปะ วัดม่วงเราก็มีซัมนี้เพราะว่าเย็นแล้วเราไม่อยากกลับ เมืองทอง แบบว่าถึงเมืองทองตอนเย็นมาก ก็เลยเดี๋ยวจะกลับเลยเราปิดคลิปกันที่ไหนดีอะ ที่มอเหรอ
กี่โมงได้มั้ง
ได้ได้ได้ ใช่ เดี๋ยวต่อไปเราจะเดินทางกลับแล้ว โอเค เจอกันที่มอค่ะ transition ตกเหรอ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงเมืองทองแล้วกี่โมงแล้วทุ่มกว่าแล้วมั้ง
6 โมง
6 โมงเกือบทุ่มแล้วไปทั้งวันเลย วันนี้เราก็ไป ทำอะไรมาบ้างนะ
จัก
ไปจักสาน
สาร
แล้วก็ไปหาป้าปุ้ม ป้าปุ้มป้าปุ้ม จริงๆจะไปดูกระท้อนด้วย แต่ว่าเราติดต่อวิทยากรไม่ได้แบบเขาไม่รับสายเราเราก็เลยเปลี่ยนแผนไปวัดม่วงแทนก็ไปเดินชมนู่นชมนี่ในวัดม่วงแทน ใช่อาจจะไม่ตรงตามแผนแต่ก็
ไม่ต้องเสียใจ
ใช่ แต่ว่ามีให้ดูแน่นอน คือ
ครับ
นี่ก็ขอบคุณสถานที่ทุกที่ที่เราไปเยือน ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบายขอบคุณประสบการณ์ด้วย
ขอบคุณประสบการณ์